วันนี้อากาศดีมากนะ อันนั้นสวยมากนะ เป็นรุ้งเลยนะ เหมือนกับเสี้ยวพระจันทร์นะ วันนี้ลูกชายพามาเดิน ดูนกนะ เห็นแม่นกมันพาลูกมันกินข้าว มันคล้ายๆกับนกกางเขนนะ จิกกินข้าวเลย อ๋อมีเป็ดน้ำด้วย อากาศดีมากเลย แต่มีพวกตัวเล็กๆให้มันกินนะ น้ำพุก็สวย เป็ดน้ำมันลงไปนานมาก ลงไปนานมาก มีอะไรให้มันกินเนาะไปนะโอ้ไกลอะมันโผล่เนี้ย มันก็มีความสุขมันนะ ไกลๆนู่นแล้วก็มีนกขาวๆนกขาวๆ เสกขยะ เสกขยะ เด็กๆก็ได้เจอกันนานๆเจอกันก็คุยก็มีความสุขนะ ท้องฟ้าสวยมาก นี่ ว่ามันต้องร้อนนะแต่พอดีมันมี cloud เนี่ยมาบัง sun เอาไว้มันก็เลย อากาศก็เลยดีเย็น ลมโชยนะ มีน้ำมีอะไรที่พัก ดูแล้วมันมีความสุขนะ ที่ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องนั่นใช่เต่าไหม เต่าแน่เลย เห็นหัวมันโผล่มาอยู่หน่อย ดู family ก็ bird มันมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ